สวัสดีค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณค่ะก่อนอื่นเลยวันนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะ และเลือกไพ่ในใจนะคะ ว่าคุณจะเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองหรือชุดที่สามนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามชุดชุดละสามใบนะคะ ก่อนอื่นบอกแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นการดูดวงในครั้งนี้นะคะ พี่หมอจะดูแบบรวมๆนะคะ แต่ทุกคนสุ่มดูเอานะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าการดูดวงในครั้งนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไป การดูดวงในครั้งนี้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ในการตัดสินใจเนาะ มาดูกันเลยค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวดูกันเปิดกันเห็นเห็นแบบนี้เลยนะ ไม่ได้เตรียมไว้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ชุดที่หนึ่งไพ่บอกว่าเจ็ดเหรียญรอคอยเงินได้เงินนะ วันนี้คุณได้เงินได้รับข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินตกลงเจรจาอะไรได้ข่าวดีเลยทีเดียวค้าขายดีนะวันนี้นะคะแปดถ้วยนะคะ ใบที่สองแปลว่าการงานดีมากค้าขายดี วันนี้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือวันนี้คุณดิวงานหรือดิวยอดงานอะไรก็แล้วแต่คือสำเร็จได้ยอดงานแบบใหญ่ๆปังๆเลยทีเดียวนะคะ มาดูใบที่สามนะคะ เห็นไหมไพ่เหรียญนะคะ มีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินหรือตั้งใจหรือรอคอยอะไรอยู่เกี่ยวเรื่องการเงินได้รับข่าวดีเลยนะไพ่ชุดที่หนึ่งเนี่ยเน้นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการดีลงานผลกำไรรายได้อะไรเงี้ยหรือรอคอยเงินอะไรอยู่จะได้คำตอบที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ถ้าสำหรับใครต้องการที่จะรับพลังงานนี้นะ มันว้าวเลยนะคะ พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ในชุดที่หนึ่งนะคะ ขอให้เกิดขึ้นจริงกับคุณภายในสามวันเจ็ดวันนี้ก็แล้วกันนะ เพราะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ตอนนี้มาดูชุดที่สองนะคะ พลังงานชุดที่สองขึ้นไพ่ Eight of the Cup นะคะ ความสำเร็จเรื่องงานความรักนะคะ รอคอยงานอยู่ได้ข่าวดีความรักนะคะ คนโสดจะได้พบรักใหม่ๆ คนมีแฟนแล้วมีปัญหาจะได้ปรับความเข้าใจกันหรือคบดูใจกันอยู่จะได้ขยับความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ขึ้นไพ่ใบที่สองนะคะ ในชุดที่สองขึ้นไพ่อัศวินเหรียญนะคะ แปลว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วงนี้มีจะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายการลงทุนอะไรหลายๆอย่างนะคะ ถ้ามีการตัดสินใจถือว่าดีเด่น โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนการงานอยากทำธุรกิจอะไร คุณสามารถทำได้และเรื่องนี้มันขึ้นไพ่อัศวินเหรียญแปลว่าแฟนคนรักของคุณจะช่วยเหลือช่วยเหลือหรือ support คุณในเรื่องนี้ด้วยนะคะ มาดูใบที่สามค่ะเห็นไหมไพ่สองเหรียญแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ได้ไพ่ชุดที่สองแปลว่าการเงินค่อนข้างเหนื่อยหน่อยตอนแต่ตอนนี้การเงินเริ่มขยับขึ้นทำธุรกิจกำไรอะไร ลงทุนอะไรเห็นกำไรนะคะ แล้วก็ลุยงานอะไรได้เห็นผลตอบรับนะ ออกมาเป็นตัวเงินถือว่าดีเลยทีเดียวแล้วว้าวการเงินที่ฝืดและติดขัดมานานหลังจากนี้ไปที่เห็นคลิปนี้การเงินของคุณจะลื่นไหลขึ้นจะดีขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี ถ้าใครรับไพ่นะชุดนี้พลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ในชุดที่สองนะคะ ขอให้เกิดขึ้นจริงกับคุณภายในสามวันเจ็ดวันนี้นะคะ โอเค ไปต่อไปเลยสำหรับไพ่ชุดที่สามขึ้นบอกว่า ไพ่ The Star ค่ะเป็นไพ่แห่งความหวังรอคอยคาดหวังหรือตั้งใจอะไรไว้คุณจะได้รับข่าวดีเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจหวังนะขึ้นไพ่หกเหรียญโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยรอคอยเงินได้รับข่าวดียื่นเรื่องทำธุรกรรม ยื่นเอกสารได้ขอความช่วยเหลือจากใครได้คุณจะได้รับคำตอบการเงินหนี้สินไก่เกลี่ยสามนะชุดที่สามขึ้นไพ่ The Lover นะคะแปลว่าช่วงนี้ความรักโดดเด่นมากคนรักให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเกี่ยวเรื่องการเงินเป็นอย่างดีนะหรือการเงินอาจจะได้มาจากคนรักหรือคนใกล้ชิดตกลงเจรจาพูดคุยกันนี่ถือว่าจะได้เงินตรงนี้เข้ามานะคะค่ะสำหรับนะคะชุดที่สามถ้าใครรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะและขอให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงภายในสามวันเจ็ดวันนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีเหมือนกันนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอตัวไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ